หน้าเพิ่นโอ้ อาด ได้ยังมากิน
พ่อ
หืม กินมีแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยหลังสอง
โอ้ย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนาวุฒิจากช่อง Prawut channel ครับผมเมื่อนี้นาวุฒิก็มาออกมาอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับผม คลองนี่ก็อยู่เขตบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับผม มาเช็คหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเบิงครับผม ว่าป่าเขาว่า นาวุฒิก็เพิ่งมาถึงครับผมตอนนี้ก็เวลาสิบโมงครึ่ง เมื่อนี้นาวุฒิก็มาลงอยู่ตรงประตูสามครับผมอยู่ตรงข้ามมลทครับเมื่อนี้ก็มานับกันกับ นาไมครับผม สวัสดีครับ นาไมผ้านาไมมาตากแดดครับมื้อนี้ครับแดดเปรี้ยงเลย เอาแล้วนาวุฒิก็สิไปค้นของค้นอุปกรณ์ก่อนจังมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิมีแต้มมีผลงานบ่ครับ
อุ๊ยหล่าชอบตรงนี้มากเลยเย็นว่ะ ไอ้ล่ะซอยหยังบ่ ซอยอยู่ซื่อๆอ๋อเขาเจ้ามาแล้ว
ได้ปะครับ
ได้อยู่ เขาจะมาบ่
ครับผม ใส่ม่องบ่ครับ
ฮะ
ใส่ม่องบ่กลางม่องบ่
บอก
หรือว่านแหครับ
วันนี้
อ๋อ
นั่งรถ
<laughs> มันบ่มี
ต่อรถให้น้ำเลย
ครับ
บ่ได้อยู่ดอกคือ
เออ
ฮะ สิพากันกลับแล้วบ่ครับหรือหรือยัง
ต่อ
อ๋อ
คั่วปลาไว้
น้ำก็แบบอะไรวะ
ครับ
อ๋อได้แล้วก็มาคั่วเลยบ่จ๊ะ
คั่วอยู่นี่เลยบ่
แง่
เออ
น้ำแข็งไว้แช่ น้ำมันไหล
ลองมาตกเบิ่งครับ
ผมสิเบ็ดคนนี้หลายคนหรอกมันบ่ค่อยกิน
บ่
น้ำมันไหล เอาให้เพิ่นเนี่ย
บ่ได้บ่ได้มาตกโดนแล้วเลยลองเบิ่งครับ
เหลือใจเลย ฮะ
บ่ได้ตกหลายเดือนแล้วครับลองเบิ่งครับ
อ๋อ
มาแย่งหม้องนั่งเพิ่นบ่นี่
บ่ครับบ่
บ่นั่งรถ
<laughs>
บ้านข้าวเดียวผมก็ไปแล้ว
ครัวแบบไปต่อ
มันบ่มีหม้องลงก็บัดนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งวนมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเอ้าเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นจะพอตกได้บ่
นั่งรถ
ก็เลย
โอเคจุ่มนั่นก็ไป สี่ห้าคนละเอาน้ำมางมหอย
เนาะ
ตัวนี้หอย มีมันคน
ไอ้เอานี้ไป
อ๋อเอาเลยครับ
บ่เพิ่นบ่กิน
กินครับ
ตามสบายเลย โอ้ก็ได้อยู่เด้อล่ะน่ะ
ไอ้โหจะน้ำมันไหล
อุ๊ยนี่ตัวมันแซ่บแหมอุ๊ยได้ฮอดปลากระเดิดแหม
ไป
ปลากระเดิดตัวมันแซ่บหั้นน่ะเออ
นี่แหละตัวมันเสียบอ่ะ
ไปถ่ายคลิปได้บ่นี่ครับเนี่ย
ตากแดด
ครับ
เบิ่ง เบิ่ง
พอดีเฮ็ด YouTube จ้ะ
เบิ่งหน้าเพิ่นมาหว่านแหครับผมโอ้ปลานิลตัวงามอยู่นี่
โอ้ปลาคอใหญ่รุดมาเมื่อกี้
นี่
อืมถ้าหว่านแหมันได้หลายปลา
ตัวงามตัวงาม นะครับ
อันนี้หน่อยได้รอบเดียว
เพิ่นมาหว่านแหครับ
เมื่อกี้มันน้ำน้ำน้อยกว่านี้ ได้รอบที่ห้าหกตัว
ตัวงามอยู่ครับปลานิล
งามงาม
งามครับ ของผมก็บ่ได้สนเด้ ลงเบิดเนาะต่างคนต่างหากินเนาะบ่ได้นี่เห็นแล้วก็ เสยปลาก็แล้วแต่สิเข้าบ่เข้าแล้วแต่สิได้บ่ได้
มันก็อยู่กับจังหวะอีกเนาะ
ครับ ลางคนเห็นดราม่ากันอยู่เทิงเทิงแหเทิงมองเทิงเบ็ดดราม่ากัน
บวกว่า
อย่างเงี้ยไป
เออไม้น่ะเดี๋ยวนี้ไปขายปุ๊บ ว่ามันทีเขาเรียนงามเราน่ะวางไว้หน่อย ฮัลโหลโอ้ยแม่มันดิ
โอ้ตอบกลับไป
เบ็ดลงน้ำไม้แรกเสร็จสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีครับผม มื้อนี้ก็ลงเบ็ดลงลงเบ็ดไปทั้งหมดห้าคัน เอามารอลุ้นรอติดตามรอชมนำกันครับผมว่านาวุฒิสิมีแต้มมีผลงานบ่ครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม หือ หลังไหนล่ะไหม
เฮ้ยหลังสอง
เฮ้ย จำแรกมาแล้วครับผมตะเพียนตัวงามเลย จำจำ โอ้ยต่ำกล้อง ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงสิบนาทีครับผม ปลาเข้ามาตัวหนึ่งนะครับผม เอาเดี๋ยวนวุฒิก็สิหาข้าวกินเอามาเบิ่งครับผมว่ากับข้าวมื้อนี้ได้หยังมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดครับผม น้ำไม่กินนี่ยังนี่บะจางบ่
แม่น
เอ้ยแซ่บบ่
แซ่บ
ใส่เบิ่งหน้าคนแซ่บดู เอามากินข้าวนำกันครับผม
พ่อกินเผือกกวนให้แหน่มันหวาน
หวาน กินแล้ววะ
เด้อ
ต้องมีเจียวเนาะ
เลือกแก้ว
เจียวนี่มันบ่แซ่บ กินแล้วมันก็กิน
เอากับไข่ กินไหม
บ่กล้ากินน้ำมัน เราจะกินน้ำพออิ่ม
พ่อดูเข้าไปแล้ว
ได้ยังมากิน
พ่อ
หืม
คือว่าฝาก
โอ้ยเอามาอย่างไข่ ไข่ ไข่นกกระทา ปลาไม้ซื้อมาให้น้ำใหม่
ว่าแต่หลายเลยน่ะ
บ่เข้าแล้วบ่เข้า
รองเท้าพ่อ รองเท้าพ่อ
ตัวงามปะคือจะได้หลายอยู่ด้วยนะ แต่เพี้ยนตัวเดียวครับ
อ๋อตะเพียน
ไหน
บ่ทันได้เห็นเลยนี่เห็นตัวเดียว
เดี๋ยวมา เบิ่งป่าหน้าเพื่อนครับ
นี่ปลาเกิบ อุ้ย
โอ้ป่ากระเดิกก็มี เดี๋ยวมาเบิ่งป่า
โอ
หน้าเพื่อนโอ้ อาดตัวบางไงเลยเนี่ย โอ้ได้รุ่นนี่ถือว่าใส่โบนั่งฟ้าเลยได้เนี่ยเนาะเขาเอิ้น
ใส่วะ นี่ซ้ำนี่แหละเนี่ย
โอ้นะครับ
ตั้งอมไข่เลย ไข่ปลา
อาด ป่า ฟังหน้าเพิ่นวานแหมารอบสองครับผมเนี่ยผลงาน โอ้ คือว่าเขาเบ็ดแน่นอนรุ่นนี้
บอมันจะเป็นไอ้เหนียงมันไหม
อ๋อ อันนี้อยู่ข้างตาฟังเล่นมาครับ
ที่ได้นี่ ครับ ที่ได้มันอยู่ตามเหนียง
อ๋อ ตัวงามเลยว่ะ
ที่จังอาชีพก็ที่กันอ่ะต้องให้ตรงเหนียงมันเข้าปาก
ตัวงาม เนี่ย อืม
เอา
มาเบิ่งป่าเบ็ด ปึ่งตะเพียนเข่าตัวเดียว หน้าเพิ่นคั่วป่ากลับบ้านพร้อมเลย
ว่าอยู่ เนี่ย
ผมรู้แล้ว
นะ
ผมรู้แล้วมัน
ไป
เฮ็ดกินเที่ยงพร้อมเลยแม่นบ่ครับ เฮ็ดกินเที่ยงพร้อมเลยบ่
ว้าวขยะด้วยครับ
อ๋อ นึกว่าแม่น นึกว่าปิ้งปลากินเที่ยง
เที่ยงลูกสาก
เออ แม่นอยู่ครับขยะหลาย
แต่ผมก็ที่เก็บไว้เผาตลอดเดือนเห็นขยะ
พู้นน่ะน้าเพิ่น ครับ
เผา เยอะหมายมากหมายเขาเห็นขยะเขาไม่อยากให้ลง
มันก็ถูกปิดไปหลายหมายแล้วครับ
แอนก็ขยะนี่แหละ
ของผมก็เนี่ยสิพากันเก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้ครับ
แอนผมว่าเก็บไว้อย่างที่ไปทิ้งข้างนอกเอาถังขยะ
เอาไปทิ้งถังขยะอยู่ห้องพู้นน่ะปกติ แต่คน คนมักง่ายเนาะ มาแล้วก็ทิ้ง
ต้องกินไว้
บ่ครับ เอาเลย น้าเพิ่นเก็บขยะเผาครับผม คนมาตกปลาก็เอาขยะมาทิ้งหลาย
นะขากลับตัวแบบเผาที่ เดียว
โอ้ยแต่ไม่
เอา
มันงาม
กินบ่พี่แดง
มันมีลูกเด้โยนไปไกลๆ
เอา ย่างเข้ามาเร็ว มากินนี่มากินนี่ใกล้นี่เอา นี่นะ
ก็ใหญ่ตัว ตัวก็ก็บ่ไว้ไกลมันแท้
เออ
มันสิยาม มันบ่กล้ากิน
กล้ากล้ากินเลย
คือบ่กินเหล้า ฮะ คือบ่กิน ก็อย่าเบื่อสองคน
กิน กินเลย หอมเด้ น่ะ ตัวมันอยาก กินมีแค่นั้นน่ะ กินไก่ เสียบ อ่าเบิดแล้วเบิดแล้ว
ได้ล่ะ
ปลามันตาย
ตาย เบ็ดเขาตายหรอ ตายง่าย ครับยังโมงครับ
ประมาณ ห้าโมงกว่านะครับ
โอ้ยอยู่ไกลอยู่ยัง
เนี่ย นั่งเล่นไปเรื่อยๆ
ครับ
วิ่งเที่ยวพลักป่ะ
ครับ
ไปแพทย์กระซาป่ะ
เอออยู่ไกลกับสา ไป ครับแล้วครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาตรงนี้
ครับได้ แล้วก็เดินกลับมาแล้ว
เบิ่งดูเขามาไกลเรื่อยมัน
มันมาวนเลยเนี่ย
โอ
มาอ้ยู่ห่างๆเลย หมาเนี่ยเอิ้นมาเนี่ยมาวนอยู่เบิดมือเลย
ลุกนะ นี่นะเออ
เออไกลมากครับ
อ๋อ
อ้วนเจ้าถ่ายรูปกับมันดู เสี่ยวเจ้าได้นั่น
เพิ่นพากันมาหว่านแห ได้ปลาเป็นลังครับผมพากันกลับแล้ว
บ่ได้ปลาก็ได้เสี่ยวแล้วมื้อนี้เจ้า
ปลาเป็ดนี่เงียบเลยครับผมเข้าตัวเดียว ไปแล้ว หื
สามสาม
ว้าว
ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะ
ปลาตะเพียนครับผมตัวงาม
พอมันมีแผลอยู่ตัวมันบ่
ฮะ
มันมีแผลอยู่ตัวมัน
มันถืออีหยังบุเนี่ย มันถือตะไคร่ ครับผม นาวุฒิก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยครับผม เอามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม ปลาตะเพียนตัวงามอยู่ครับ เข่าสองแต้มครับผม มื้อนี้กะบ่หมานครับผม ปลาสองตัวนี้นาวุฒิกะสิปล่อยครับผม สองตัว พ่อกระเทินครับ เอากลับกับ ปล่อยดีกว่าครับผม แต่ว่ากระตูงามครับ ไปแล้ว มื้อนี้บ่หมานก็ถือว่านาวุฒิมาเอาบรรยากาศครับผม นาวุฒิกับน้ำไม้กะสิพากันกลับบ้านนะครับผม เฮ็ดหน้าเศร้าเลย สวัสดีครับ เอาจังไดนาวุฒิก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut channel คือเก่าครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นาวุฒิน้ำไม้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ